นาน
มันได้พี่น้องเด้อกินซั่วน้องงัวเด้อ มื้อเช้างัวออกลูกมื้อเช้างัวออกลูก
บอกหากันที่เราสิบ่ได้คลิปอยู่บัดนี้
ยายนอนหลับยายไปหาหมอ
บอกหากัน ไม่ใจหายมากบ่ได้คลิปเลย
บ่ได้มากินน้ำตากับนาแต ให้เขากับตากับยายกับนาแตเด้อพี่น้อง
บรรยากาศบรรยากาศ กินทานตายอยู่ เนี่ยเป็นเจ้าของอยู่ วันนี้ตาชานเปลี่ยนใบตัดหญ้าเป็นไปเฮ้ย งึดเคยงึดจะอยู่ ตั้งแต่งึดตาชานเปลี่ยนใบตัดหญ้าเป็นเลย
โอ้ยเป็นพอคนมาเนาะเฮ็ดหยังบ่เป็นบ่มีดอก เฮ็ดเป็นเบิดซุแนว
บอก ดูใช้ยูทูบก็จะเฮ็ดนำ ไปคือกัน
เฮ็ดเบิด
ยอมรับยอมรับคอยรุ่นอยู่ว่าเขาย่านนั้นใบตัดหญ้ามัน เจอเส้นหลักอย่างเจ้านะ เขาย่านด้วย
ตัดจนเมื่อยเหงื่อแตกเหงื่อแตนบ่เห็นมันหลุด
อันนี้ ปีนึงจะได้กินเพราะว่างัวออกลูกปีละเทื่อ แซ่บเลยเนาะ
อยากจะเนาะ
บ่ายสอง เข้าบ่ายสามละ
ใบสองเคิง
บ่ายสองครึ่งแล้ว ที่ของเที่ยงบ่ายสองเฮ้ย
เอ้าขึ้นภู
อันที่เขาเฮียยันตีกันอยู่ด้วยนี่
ขึ้นภูขึ้นเขาล่ะ ขึ้นเขาคือแซ่บแท้แซ่บแท้
เอาไปกับพ่อคู่มันบ่
เฮ้ยหลายคนเนาะ
กินเขียดอยู่ตัวเดียวแซ่บเป็นแซ่บบ่
ไปจบปลากั้งได้ ไปจบเขตหัวตาบได้โอ้ย
ปีนมาเนี่ย
ยอมกิน
ขาหนึ่งกินได้สามคำ
อ๋อ
แต่ก่อนขี่ข้ามไหลเนาะเดี๋ยวนี้มัน
ไปสามคนไปสามคนได้กินหัวตาบสามตัว
เดี๋ยวนี้มันเบิดแล้วมั้งนี่
นั่ง
นั่งอยู่บ่ น้ำภูเขามันมี
ถ้าไปย่ำนี่ก็เผาหน่อไม้กิน
ภูเขาเนาะ
ถ้าบ่มีอาหารก็เผาหน่อไม้ จำแจ่ว
โอ้ยอมรับเลยมัน น้องวัวแซ่บอยู่ เออ หาหน้าตาอยู่หั่นมาอยู่ ถึงมาบ่าย 2 กว่าๆสิออกมา ลักษณะสิเป็นบ่าย 3
แต่ว่าพ่อสะดิ่งบ่กินเลยนะ
บ่
อืม
มันเป็นหยัง มันเหยียบอยู่
อืมบ่กิน
คนบ่มัก
แต่ว่าแม่ชมพู่จักกินบ่กิน
ปลาไฟมันน้อย ข้อยก็เฉยๆ แล้วก็กินได้เลย กินได้
แต่ว่าผู้เฒ่ามักมัก คนโบราณ
มันอ่อนเนาะ
คันขายน่ะ 1,000
น้องงัวนี่
มื้อนี้น่ะ คันขายน่ะ 1,000 บ่อยู่เงินน่ะ
เนี่ย บอกเป็นเงินก่อน
ถุงละ 50 บาท เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุง ถุงละ 50 บาท
เออเนาะ เฮาแบบเป็นเฉยๆ นะมัน
อยู่ในหม้อยัง มันหากินยาก
งัวบ่ได้อยู่ซุมื้อเนาะ โอ้ย ตัว
บ้านกกอกเลี้ยงงัวจักคน
สุดยอดอาหารพี่น้อง
บ่พอ 10 คน
แล้วเราเฮ็ดแซ่บอีหลี มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินน้องงัวเด้อ ใครก็ไปกินน้องแง่อยู่ดอก ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม บ๊ายบาย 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 แซ่บดี สุดยอดปลายตาล
อยากเข้มจักหน่อย จะเกลือหลาย หม้อต้ม
โอ้ย พอดี ดี แล้วนอน โอ้ย แห้งเลย
เพื่อตัดยางแม่นบ่
แม่นแล้ว
นี่แหละพี่น้อง ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ